สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมา โอ้โหแบบ <laughs> จะพาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศอะนะว่าตอนเนี้ย 2 ทุ่มกว่าแล้วอะ มันจะล็อกใกล้จะล็อกดาวน์แล้วว่าบรรยากาศที่เนี่ยกรุงเทพห้วยขวางอะเป็นยังไง ก็จะมีรถสายตรวจอะครับ ก็จะมีรถสายตรวจพวกเนี้ยก็คือแบบ จะคอยขับตรวจเราตลอดนั่นแหละ ก็คือออกแนวแบบไล่คนกลับบ้านอะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะล็อกดาวน์นะอย่างเงี้ยมันล็อกประมาณ4 ทุ่มครับ ตอนนี้มัน2 ทุ่มกว่าละ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะเดี๋ยวผมพาขับรถเล่นเลย ว่าบรรยากาศกรุงเทพอะตอนนี้มันเป็นยังไงสวัสดีครับ เดี๋ยวตามกันไปเลย นี่เลยครับ เราเริ่มจากอยู่แยกห้วยขวางเลย อันนี้คือพระพิฆเนศนะ ปิดแล้วอะ เซเว่นนี่คือแบบ ปิดทุ่มกว่าครับ ปกติเขาจะเขียนอยู่หน้าเซเว่นใช่ไหม เขาจะเขียนอยู่ติดหน้าเซเว่นว่า ปิด2 ทุ่ม แต่ทุ่มกว่านี่เก็บของอะเซเว่นอะ คือไม่มีอะไรเลย อันนี้เพื่อนๆจำไว้นะครับ เดี๋ยวผม ถ้าเศรษฐกิจมาดีอะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู อันนี้คือย่านห้วยขวาง ที่ หรือว่าคลิปเก่าๆผมนะ ที่เจริญที่สุดอะ ที่เที่ยงคืนคือแบบ มีคนเดินพลุกพล่านเลยอะ เนี่ยห้วยขวางเทเลสเป็นแบบ คาราโอเกะ ร้านนั่งชิล ร้านเหล้าอะไรพวกเนี้ย ร้านทำเล็บ ร้านแต่งหน้าทำผม เพื่อนๆดูดิครับ บรรยากาศตอนเนี้ย2 ทุ่มกรุงเทพนี่คือแบบ มัน ไม่ต่างอะไรกับต่างจังหวัดบ้านเราเลยนะ ผมไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อนเลย ผมก็เลยแบบ ต้องแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดู ประมาณนี้เลย ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะ เนี่ยอันนี้ตลาดสดห้วยขวางอยู่ข้างหน้านี่เลย ตลาดสดห้วยขวางนี่คนเยอะมาก เนี่ยฝั่งซ้ายมือนี่นะปกติจะเป็นรถขายผลไม้ครับ ขายทุเรียนขายมังคุดขายแตงโม ขายน้ำปั่น คือจะสุดนี่เลยนะ เดี๋ยวนี้ดูดิ แทบไม่มีสักคันอะ ตลาดสดห้วยขวางที่ผมถ่ายตอนนั้นมันปิดตอนนี้กลับมาเปิดแล้วนะ ก็โอเคขึ้นอะ ตอนนั้นที่ปิดอะ แต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละล้างๆเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก็ได้ เขาก็ยังขนผักกันอยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่ดึกนะ เขาก็ขนผักขนอะไรกันอยู่ แต่คือมันเงียบแล้วอะ ปกตินะ ปกติ ผม จะเรียกว่าไงเดีย ผมมาซื้อของที่นี่ตอนเที่ยงคืนนะครับ เพราะเมื่อก่อนผมทำขนมเคฟขายใช่ปะผมก็จะมาซื้อพวกนม เนยน้ำตาล อะไรพวกนี้ไปผสมกับแป้งขนมเคฟใช่ปะ ประมาณนี้แหละ เงียบ เป่าสากเลยอะ แต่มันเปิดแล้วนะตอนนั้นที่ผมถ่ายที่มันปิดนะแต่ตอนนี้มันเปิดแล้วเปิดแล้วก็ดูเศรษฐกิจแล้วกันครับ พังติดเชื้อวันละ 15,000 อย่างเงี้ย <laughs> 14,000 15,000 อย่างเงี้ย ตอนนี้ล็อกดาวน์หมดแล้วอะ เงียบ โซนนี้ตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ย เขาจะจัดอยู่โซนนี้โซนนี้ก็จะขายของกันอยู่กลางคืนนะ เก็บร้านเก็บของอะไรเงี้ยประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเขาก็ยังเก็บอยู่ ตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าหอนาฬิกาห้วยขวางตรงนี้นะ ตรงนี้ร้านอาหารจะเต็มเลยครับ แถวเนี้ยนะ ก็ประมาณนี้แหละ 3 ทุ่มเนี้ยมันก็จะล็อกดาวน์แล้วครับ สายตรวจก็จะมาขับมาไล่เราละบอกว่ากลับบ้านได้แล้วนะอย่างเงี้ยเข้าบ้านได้แล้วเดี๋ยวจะล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเดี๋ยว ประมาณนั้นแหละอยู่บ้านเดี๋ยวก็โดนจับไง เนี่ย อันนี้จะเป็นพวกแบบ ร้านพวกเนี้ยเพื่อนๆก็คิดดูดิ ร้างขนาดเนี้ยปั๊มน้ำมันก็ปิดเพราะเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกที่แบบ กลับบ้านอ่ะ อันนี้เด็กแว้นละเด็กแว้นละไม่ใช่กลับบ้านละ ก็พวกที่กลับบ้านดึกอะครับเซเว่นก็ต้องรีบปิดดูปั๊มนี่ ปกติแท็กซี่จะจอดเต็มเลยเพราะว่าต้องล้างรถใช่ไหมฮะ มันเป็นที่ปั๊มมันแค่กึ่งอู่แท็กซี่อะแท็กซี่ชอบมาล้างรถที่นี่เพราะว่าที่นี่ล้างรถถูก ประมาณ80 บาทเองมั้ง80 ถึง 100 หนึ่งเพราะผมก็ไปล้างตัวนี้เหมือนกัน ดูเดี๋ยวนี้ดิ เซเว่นปิดแล้ว อันนี้น่าจะรีบเก็บของ <laughs> สองทุ่มกว่าน่าจะรีบเก็บของกันละ เดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านอีก3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ต้องล็อกดาวน์อยู่บ้านกันแล้วครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ผมทางกลับบ้านผมไงผมก็เลยแบบ จับกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายบรรยากาศเพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บกันแล้วล่ะ ปิดร้านกันแล้ว ตรงเนี้ยจะเป็นจุดขายกับข้าวที่แบบ ใหญ่อยู่นะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นวัดหลวงพ่อเนนครับ วัดพรหมวงศาดาราม ตรงนี้ก็เป็นหอการค้าที่แบบเรียนที่ไหนเรียนหอการค้าเรียนหอการค้าเงี้ยอยู่ไหนอยู่ห้วยขวางนี่เลย ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้รถขยะ <laughs> ยกเว้นคนเก็บขยะลืมไป คนเก็บขยะอยู่ดึกได้ ตำรวจไม่จับ ก็ที่เห็นขับนี่ก็จะเป็นพวก ปเต็กตึงเนี่ย สายตรวจแล้วก็วินมอไซค์ที่แบบส่งลูกค้ากลับบ้านนะครับ ถ้าวินมอไซค์ไปแบบกลับบ้านไปด้วยนี่ก็คือจบอะ ลูกค้าทำไงอะกลับบ้านรถเมล์ก็ไม่มีเลยเนี่ยผมขับมาผมยังไม่เจอรถเมล์สักคันเลย ไม่มีแล้วรถเมล์อ่ะ ไม่รู้ว่ามันหมดกี่ทุ่ม เขาก็ลดการ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะครับ การขนส่งสาธารณะเขาก็ลดลงลดรอบลดเที่ยวลง เหมือนขับอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> เพราะจริงๆถ้ามันเป็นป่านี่บรรยากาศแบบน่ากลัวเลยนะเนี่ย ยิ่งต่างจังหวัดเราใช่ไหมมันเป็นป่ามันเป็นป่าช้าอย่างเงี้ยมันเลยน่ากลัวแต่นี่มันเป็นในเมืองนี่ที่ผมขับอยู่อะ นานๆที่จะมีรถสวนมา ตลาดนี่ยังไม่ได้เปิดเลย มันเป็นตลาดเรนโบว์คล้ายๆตลาดรถไฟอะครับตรงนี้นะจะเป็นคาราโอเกะผมจะบอกให้คาราโอเกะสาวๆยังมานั่งคาราโอเกะเต็ม แล้วดูเดี๋ยวนี้ เขาไม่ให้นั่งกินที่ร้านนะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยจะถึงบ้านผมละ ยังไม่เจออะไรเลย ขับอยู่คนเดียวอะ จากโอ้โหตรงนี้ผมขอบอกนะประชาสงเคราะห์ดินแดงนะ ถ้า เมื่อ 2-3 ปีคิดง่ายๆ3 ปีที่แล้วนะ รถติด แทบไม่อยากมาเอาจริงๆผมขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมครับ มาฝั่งนี้แค่เท่าไหร่เองอ่ะ30-40 บาทเองอ่ะ แต่รถติดอ่ะไปกลับมีครึ่งชั่วโมงเงี้ย คือแบบ มันไม่ไกลนะครับมันแค่แบบประมาณเท่าไหร่อ่ะ โล2 โลเองนะ2 โลได้แล้วมั้ง มันไม่ไกลอ่ะ แต่คือแบบ คุณรถติดอ่ะ2 โลอ่ะ2 โลขับยังไม่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นเลยอะครับ อันนี้ก็หน้าโรงน้ำไทยญี่ปุ่น สน.ดินแดง ตึกคริสตัล ตึกเนี้ยจะรับผู้ที่ติดเชื้อที่หายจากโควิดที่เราไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนามมาแล้วนะ แล้วคุณก็ต้องมากักตัวที่บ้านอีก14วันอย่างเงี้ย แต่คุณก็เข้าบ้านไม่ได้อะเพราะคุณเพิ่งหายเผื่อเอาไปติดกับคนที่บ้านเนี้ยเขาก็จะมากักตัวไว้ตรงนี้แหละครับ อันนี้คือแถวในแฟลตพวกผมนะ โรงแรมปรินสตัน อยู่นี่แหละ เพราะทำไมผมถึงรู้ว่า <laughs> ผมเห็นเขาคุยกัน <laughs> ทำไมมีแต่พวกที่แบบ ลงจากรถโรงพยาบาลอะอารมณ์นั้น <laughs> เดินเข้าไปอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบยืนฟังก็คุยกันอ๋อที่จริงเข้ามาจากผู้ติดเชื้อ อันนี้ก็กทม2กทม2ผมจะอธิบายยังไงดีอะ ประมาณศาลากลาง อำเภอ ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะศาลากลางจังหวัดอารมณ์ประมาณนี้แหละแต่นี่มันเป็นกทมมันเป็นเขตเป็นเขตใช่ไหมครับ ก็จะมีกทม1ก็จะอยู่ที่เสาชิงช้าส่วนกทม2ก็จะอยู่ตรงนี้แหละดินแดงนะครับ ตรงข้ามตรงนั้นก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึก แต่ผมขับมาคนเดียวจริงๆนะแล้วก็บ่นอยู่คนเดียวเนี่ย แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวสุดเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศอะไร ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเนาะมันเป็นไดอารี่ชีวิตอะครับ ประมาณนั้นแหละคิดในแง่ดีเข้าไว้วะ ชีวิตก็ไม่เป็นแบบนี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ